สวัสดีครับเราวันนี้เราอยู่กับ HYENA
อ่า
ในเกมอนิเมะ
ใช่ใช่
โดยวันนี้จะมีกติกาว่าไงครับ
กติกาว่าไงโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวละครข้างบนเนี่ย
ไหน
แล้วก็ถามคนละ10คำถาม แล้วก็ตอบพวกเราตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่ทายให้ถูกว่าตัวละครบนหัวตัวเองอะคือใคร
สรุปว่านี่คือเกมใช่หรือไม่อนิเมะ
ใช่ ไม่ได้ก๊อปใครเหมือนกัน
ไม่ได้ก๊อปเลย
ไม่ได้ก๊อปใครเหมือนกัน
ไม่ได้ก๊อปเราแค่
คิดเอง คิดเองจากสมอง
copy paste
ไม่มีก๊อปปี้มึงดูถูกนะ
copy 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 paste yeah
อ่าโอเคโอเค โอเค
เราเป็น copy paste เดี๋ยวเราไปเริ่มกับคนแรกเลย
โอเคเดี๋ยวรูปขึ้นตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
โอเค
ตรงไหน
บนหัว
บนหัวขึ้นแล้วนี่ไงโอเค
คือแล้วเหรอ โอเค
ตอนนี้ ไอ้บิน
เริ่มจากไอบีเลย
เริ่มจากบิน
เป็นโจรสลัดใช่ไหม
เป็นโจรสลัดใช่ไหม ใช่
ถูกใช่หรือไม่ใช่น่ะ
ใช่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  ของกูอ่ะ เป็นทหารเรือใช่หรือไม่
เป็นทหารเรือใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอโทษทีต้องดูในมือต้องดูในมือมันจำไม่ได้
มึงเข้าใจคนโง่เลยนะครับ
<laughs> อ่ะ
ไม่ใช่
เป็นเอ้ยยังเป็นโจรสลัดใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ใช่
นี่คำถามที่สอง
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ ของกูอ่ะ เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นไม่ใช่ ของกูอะ เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของผมอะ มีพลังของปีศาจใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
ของกูเนี่ย
อ่ะ
มี พลังของปีศาจไหม
มี
ใช่
ของกูเนี่ย เคยอยู่บนเรือลูฟี่ไหม
ใช่
อ่ะใช่
เย้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมา
หมายถึงข้อมูลมา
เอาขี้เนี่ยปวดขี้อะไรวะ
โอ้โหเนี่ย
เออ
เป็นกัปตันโจรสลัดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
มาว่ะมาถูกมาถูก
นี่ตอบไปเลยปะตอบไปเลยปะ
ตอบเอาตอบได้เลยถ้ารู้ตอบได้เลย
ตอบเลยนะตอบเลยเปล่า
เดี๋ยวมันดูเก่งเกินไป
เคยสู้กับลูฟี่เปล่า
เคยสู้กับลูฟี่ไหม
ไม่ใช่
ไม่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 เคย
น่าจะไม่นะ
อ่ะ ตากู
ไม่เคย
ยังปรากฏตัวหลังโลกใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก่อนโลกใหม่เลย
นะ ปรากฏตัวครั้งแรกก่อนอาราบัตต้าใช่ไหม
ก่อนอาราบัตต้าไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่ดูนะของไอ้ฟ้องอ่ะง่ายสุดละ
เฮ้ยมันไม่ได้กดดันมึงเลยนะ
มันเหมือนจะง่ายนะมันเหมือนจะง่ายนะ
ไอคนเนี้ยนะ
อืมอืม
จะเหมือนจะง่ายนะ
สำหรับกูง่ายมาก กูถ้ากูได้คนเนี้ย สองข้อกูตอบได้เลย
ถ้าได้ของมึงอ่ะข้อเดียว
เดี๋ยวมึงรอรอบหน้า
ข้อเดียวของมึงข้อเดียวเลย
ใช่เหรอวะ
คำถามของกูก็คือ คนเนี้ย ใช้อาวุธเป็นดาบใช่หรือไม่
ไม่ คำถามของกูก็คือ
ใช่ใช่
เอา คำถามของกู มีผลปีศาจใช่ไหม
ใช่
มี
กูสโคปมาใกล้แล้วกูว่ากูตอบได้แล้วเนี่ย
โอ้โหไปเอิดซะแล้วไป
บนหัว
เออกูตอบได้แล้วนี่
เอิดซะแล้วไปเอิดซะแล้วอีอ่ะ
อ่ะ
บนหัวผมนะ
ไม่ใช่
อ้วนโนว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
อ่ะในกูถามคำถามเดียวกันเลย ตัวละครกูอ่ะค่าหัวเกิน
คำถามเดียวกันยังไงวะ
พันล้านหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่เกินไม่เกิน
โอเค
ไม่เกินอ่ะ
อืม
ไม่มีทางเกินอ่ะ อ่ะคำถามกู ชี้ชัดไปเลย เคยกินข้าวกับลูฟี่ไหม
เคย
อ่ะเคย
อ่ะเคยนะ
เคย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 
เคย
ตอบเลยได้ไหม
ตอบตอบดิตอบ
ตอบ
ตอบ
จะตอบสิ
ตอบถ้าตอบผิดนี่คือผิดเลยปะ
เออตอบผิดก็เอาอุปกรณ์ทำโทษมาดิ
ตอบเลยได้ไหม
ถ้าตอบผิดก็
มีผลปีศาจ
อ่า
ไม่ใช่เฉยๆอ่ะกูตอบเลย
ตอบว่า
ตอบว่า
โซคิงบุ๊ก
ผิดครับ
ตอบป่ะหรือว่าต้องตอบตอบได้อีก
ใช่หมดสิทธิ์ตอบแล้วหมดสิทธิ์ตอบแล้วหมดสิทธิ์ตอบรอดูเฉลยอย่างเดียว
ตบ
ไม่
มึงตบหน้าม้ากูเบ้เลยนะ
เอางี้ก็ได้ตอบอีกแต่ถ้าผิดสองที
โดนอีก โอเคได้ได้ได้
ไม่เฉลยเลยสิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอให้ครบ
เออไม่เอา
เอา
ก่อนดินี่เป็นคำถามที่หกของกูใช่ไหม
กี่ข้อแล้ว กี่ข้อแล้ว
เจ็ดแล้วดิ
เจ็ดอ่ะเจ็ดก็เจ็ดแล้วเหรอ
เจ็ดแล้ว
ไม่ใช่บีไม่ใช่บูเหรอวะ
บนหัว บนหัวกูเนี่ย โผล่มาก่อนมารินฟอร์ดใช่ไหม
ก่อนมาดิก่อน
ก่อนก่อนก่อน
ก่อน
ใช่ครับ
เออก่อน บนหัวกูเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มนุษย์
หัวเกิน300 ล้านใช่ไหม
เกิน
เกิน
ของกูเนี่ยอยู่บนเรือลูฟี่ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ก็ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครวะไอ้เหี้ยไม่ใช่มนุษย์ ไอ้เหี้ยเอ้ยอ่ะตามคำถามมึงก็ทำมาแล้วคำถามมึงคำถามมึง
คำถามสุดท้ายเพื่อน
คำสุดท้ายคำถามสุดท้ายกูนึกไม่ออกเลยเนี่ยใคร
ไม่ออกเลย ในหัวกูน่ะ โผล่มาก่อนภาคโมเรียใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
คำถามสุดท้ายเนี่ย ค่าหัวตัวเนี้ย100เบลีใช่ไหม
ไอวินตอบดิ
ไม่ใช่
ปัจจุบันปัจจุบัน
เฮ้ยตอบได้แค่ว่าใช่กับไม่ใช่
ปัจจุบันก็ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่เหรอ
ต้องตอบไปใช่ปะ
อ่ะ
ถ้าจะตอบผิดโดนตีปะ
โดน
ใครตี
มึงถืออยู่มึงก็ตีดิ
เออได้
มารินฟอร์ด ตรงกลางคือชาบันดี้ กัปตันเรือที่ผมมาชาบันดี้
สงสารครับไม่ใกล้เคียง
ถ้าคนใบ้ผิดอ่ะ
ไม่ผิด ไม่ผิด
ก็ยืนยันสามเสียงเนี่ย
ไม่โอเคนะแล้วถ้าข้อมูลไม่ตรงกัน
ตรง
ตรง
ตรงไอ้เหี้ยนี่ตรงมันรถ
ก็สามเสียงเนี่ย
หลังอาราบัตตา ก่อนมารินฟอร์ด
อ่ะฮะ
ก่อนหลังโมเรียด้วย อาจจะอยู่ตรง ชาบันดี้
เป็นกัปตันกลุ่มเลย
กัป
กัปตัน
ตันค่าหัวเกิน300 ล้านด้วย
เกิน
น่าจะเพิ่มหมดแล้ว
จับให้มันถูกด้านไอ้เหี้ยไม่งั้นแป๊ะอยู่นะ
ให้กัปตันเรือด้วยนะ
นี่เดี๋ยวเราไปเทสให้ดูด้วยนะเต้
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเลย
ชาบันดี้
เอาเดี๋ยวก็เช้าพอดี
อ่ะตอบ
อ่ะ
ตอบว่า
ให้ช่วยใบไหมคนละหนึ่งอย่างไหม
เฮ้ยไม่ใบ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 
ไม่ใบนะ
ตอบใครดี โกดีโรเจอร์
เออเออมีสิทธิ์เหมือนกันนะโตโยเจอร์แต่ว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันตอบเป็น
อืม
ตอบก่อนได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่
ตอบก่อนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ดิ
อ่า มันชื่ออะไรวะไอ้ที่มันใช้มืออะใช้แขนเหล็กมันชื่ออะไรนะ
คิด
คิด
อ่ะเฉลย
ยูคัดทัดคิด
อ่ะ
รู้ทาคิดเฉลย
เฉลยว่า
ผิด
โอ้ยไอ้เหี้ย
มึงกักกูอ่ะ
ไอ้สัส
อ่ะตีแล้วตีแล้ว
มึงกักกูอ่ะ
อ่ะลอยฟองละ
มึงไม่ได้กัดมึงอะดึงมือกูไป
อ่ะ
กูขอไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อนมีผลปีศาจ
อืม อ่ะ
ไม่ใช่ทหารเรือ
อืม
ล็อกไปล็อกไป
อ่ะ
ขนาดนี้มึงตีกูเลย
เอาตอบตอบ
ค่าหัวไม่เกินพันล้าน
อ่ะตอบ
ไม่ใช่100 ล้านด้วย
ไม่ใช่100 ล้าน ตอบเลย ชอปเปอร์
ชอปเปอร์เป็นคำตอบที่
กูเก่งคอย่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พักโฆษณาสักครู่ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะเขาโฆษณาไปแล้วอ่ะเฮ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เฉลยเลย
ไอ้เหี้ย
ชอปเปอร์เป็นคำตอบที่
ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอ้โหบาตีคนละทีไอ้เหี้ย
เอาเอา
เอาไม่อยู่ในข้อตกลง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เอาเอา ไม่ไม่ไม่เออถูกก็คือถูกก็คือได้เก่งไง
ไม่ใช่เหรอ
เออเก่งไงถูกว่าตบมือเก่ง
เออ พอแล้วเออเชี่ยไม่
เอิดนะเอิดเอิด
อืม
เอิด
โอเคสามคน
นี่คนตอบถูกเฉลยสองคนที่ตอบถูก
อ่ะ
ของมึงอ่ะ
ง่ายสุด
H
อืม
เอส
เออ
ตัวชอบกูด้วยนะ
H ส่วนของมึงอ่ะ
<laughs> มาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้
โดฟลามิงโก
เรียบร้อย
เคยเคยอยู่บนเรือเคยเช่าเออว่ะ
มันก็โหดตอนไหนนะ
เออ
เออว่ะ
โดฟลามิงโกโผล่มาตอนรวมตัวเจ็ดเทพ
ตอนเจ็ดเทพใช่ไหม
ตอนที่ไอ้รองกัปตันของหนวดดำขึ้นไปอ่ะ
อ่าเบอร์เจ็ด
โอเค
ไม่ใช่เบอร์เจ็ด
ข้อแรกไอ้ฟ้องได้
เอิดอ่ะน้องเอิดเก่ง ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากให้พวกเราทำอะไรอีกก็
กระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่งด้วย ถ้าคุณอยากให้เราทำแนวนี้อีก หรือว่าอยากให้ไอ้เหี้ยหลังกล้องมาเล่นด้วย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม
ฝากติดตาม TikTok ด้วยครับ TikTok เพิ่งมี แล้วก็ฝากกราบอีกทีครับอีกหนึ่ง EP ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ ผมตั้งใจตัดมากๆเลย เม้นด่าก็ได้ว่าหน้าปกไม่สวยอะไรก็กราบหน่อยครับ คอมเมนต์หน่อยครับผม
ถ้าเกิ ดไม่ชอบการตัดก็แนะนำได้
แนะนำได้ครับผม
พร้อม รับฟัง นิดหน่อย
ไม่ รับฟังเยอะเลยแหละ โอเค
โอเค
EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ